แล้วก็มนก็จะใส่ผัก ยอดฟักทอง แล้วก็มะเขือเทศนะครับ เด็ดไร่ที่นี่นะฮะ ที่ไร่ถั่วลิสง แล้วก็มีแตงเขานิดนึงนะครับ ใกล้จะหมดหน้ามันแล้ว แตงก็จะไม่ได้กินแล้วเนาะ เดี๋ยวมนก็จะปลูกอีกนะครับ แล้วก็จะมี อันนี้ปลาย่าง นี่ครับ ปลาตึงภูเขาย่าง แล้วก็จะมีนกครับ ปะปังเขาเลี้ยงนกมา ตอนนี้มนก็จะทำการหั่นปลาแล้วก็เลือกผักก่อนนะครับ ทำซุ้ม เขาเรียกอะไรอะ ซุ้มพยางนะฮะ ซุ้มหมูก่า เพื่อจะหลบฝนนิดนึง หลบฝนหลบแดดนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ถั่วลิสงมนก็จะเอาไว้แบบนี้ เห็นปะ แล้วก็ประกองแล้วก็จะไล่เด็ดเอาแต่เมล็ดมันอะ นี่ฮะ แล้วก็มีแมงลาน้อยสองตัว กันไฟครับพี่น้องเอ้ย ปลาตึงมันๆ เลย ฝนก็แดดมา ฝนก็ฝน แดดก็แดด อยู่ในไร่เลยครับ ทางมันขึ้นเขานิดหน่อยไง ปะปังมันก็ยังไม่มา นี่มันก็จะหมก หลังจากเลือกเสร็จแล้วมันก็ต้องซอยนะฮะ ซอยผักไปข้างหนึ่งก่อน แล้วก็ หรือไม่ได้เอาถั่วเน่ามานะ ทีหลังมันก็จะต้องใส่ถั่วเน่า มะเขือเทศน้อย ใส่ลงไป มันไม่แล้วขากล้องมา มันก็เลยแบบอะไรเนี่ย โอ้โห ปลาตึงแบบมันมากเลยนะครับ มันก็เลยควันมันก็ใหญ่เนี่ย นี่ ที่นี่ก็ใส่เกลือ มีเกลือ มีพริก โอ้ เดี๋ยวก่อนนิดนึงนะครับพี่น้อง แล้วก็มนก็จะใส่ไอ้หน่อไม้ลองแห้งลงไปแล้วนิดนึงนะครับ เพื่อจะมีความเปรี้ยว ชูรสค่ะ ควันไฟ ควันไฟ นี่ครับ ทีนี้มนก็ได้ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อย นี่ เพราะมันไม่มี นี่ครับ ทีนี้ก็เลย มนก็จะขยำแบบนี้ครับ มีหมดเลย ขยำเสร็จแล้วทีนี้ก็ แมงดาที่มนย่างเรียบร้อย มนก็จะขยี้ลงไปอย่างนี้นะครับ อันนี้คือแมงดาน้อยเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็มาคลุกกับปลาที่มนได้มาครับ มนก็จะเอาไปย่างไฟตรงนี้นะครับ ไม่มีถั่วเน่าเนาะ ถ้ามีถั่วเน่ามันก็จะนี่อีกนิดนึงนะครับ ไฟไหม้เนื้อ ไฟไหม้ปลาเลย อ้าย ปลาจี ปลาเผา โอเคครับ เดี๋ยวมนไปใส่ เดี๋ยวมนไป เขาเรียกว่าอะไรนะ มนไปห่อก่อนนะครับ โอ้โห อันนี้ปลาตึงน้อย หมกใส่ผัก หน่อไม้ลองแห้งนะครับ นี่ เนี่ย มนก็เสร็จเรียบร้อย มนก็จะเอาเครือมัดแบบนี้นะฮะ ก็จะเอาไปใส่ไฟอ่อน แล้วเดี๋ยวบ่าวปางเอาเข้ามาก็สุกพอดี ไม่มีขากล้อง มนก็ขออนุญาตถ่ายทั้งยาวมันแบบนี้นะครับ นี่ โอเคครับ เดี๋ยวเรารอให้มันสุกก่อนนะครับ เราค่อยมาดูกันอีกที นี่ครับพี่น้อง เอ้ย ตอนนี้สุกเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ข้างในมันหน้าตาจะเป็นยังไงนะ สุกหรือเปล่าก็ไม่รู้ สุกครับพี่น้อง สุก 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 นี่ครับ กินแบบในป่าเลย นี่ เป็นไง น่ากินปะ แต่ว่าสุกจริงเปล่าก็ไม่รู้ข้างในเนี่ยนี่ ถ้าเนื้อปลาไม่ติดก้างก็แปลว่าสุกแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้อง สุกแล้ว อายหอมเลยเด้อ เดี๋ยวมนจะลองชิมเบิ่งนะครับ